คำสันธานหมายถึงคำที่ทำหน้าที่เชื่อมคำกับคำ เชื่อมประโยคกับประโยค เชื่อมข้อความกับข้อความ หรือเชื่อมข้อความให้สละสลวย ต่อไปเรามาดูชนิดของคำสันธานกันบ้างดีกว่านะคะ คำสันธานแบ่งออกเป็น8ชนิด ดังนี้เริ่มจาก คำสันธานเชื่อมความให้คล้อยตามกัน ได้แก่คำว่า และ พอ ก็ ทั้ง ก็ คำสันธานเชื่อมความที่ขัดแย้งกัน ได้แก่คำว่า แต่ แต่ทว่า ถึง ก็ คำสันธานเชื่อมความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน ได้แก่คำว่า เพราะว่า เพราะฉะนั้น เพราะ จึง คำสันธานเชื่อมคำที่แบ่งรับแบ่งสู้ ได้แก่คำว่า ถ้า คง หาก ก็ คำสันธานเชื่อมความที่ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่คำว่า หรือ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น คำสันธานเชื่อมความที่ต่างตอนกัน ได้แก่คำว่า อนึ่ง ส่วน คำสันธานเชื่อมความเปรียบเทียบ ได้แก่คำว่า ราวกับ ดุจดัง คำสันธานเชื่อมความให้สละสลวย ได้แก่คำว่า สุดแต่ว่า อย่างไรก็ตาม กิ่งรู้ไหมจ๊ะว่าการใช้ภาษาโดยทั่วไป เมื่อต้องการให้ประโยคต่อเนื่องกันไป โดยมีใจความเกี่ยวข้องกันในลักษณะต่างๆ เช่น ใจความคล้อยตามกัน ขัดแย้งกัน เป็นเหตุเป็นผล หรือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เราต้องใช้คำมาเชื่อมประโยคเหล่านี้ เพื่อให้อ่านง่ายมากขึ้น คุณครูช่วยยกตัวอย่างประโยคที่ใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อมให้กิ่งเห็นแบบชัดเจนได้ไหมคะ ได้สิจ๊ะ ตั้งใจดูดีๆนะ เริ่มจากประโยคที่ใช้คำสันธานเป็นตัวเชื่อมที่มีใจความคล้อยตามกัน เช่นประโยคต่อไปนี้ค่ะ เราทำงานเสร็จก็รีบกลับบ้าน ในประโยคนี้มีคำว่า ก็
คำอุทานหมายถึงคำที่แสดงอารมณ์ของผู้พูดในขณะที่ตกใจ ดีใจ เสียใจ ประหลาดใจ หรืออาจจะเป็นคำที่ใช้เสริมคำพูด โดยทั่วไปมักใช้เครื่องหมายอัศเจรีต่อท้ายคำอุทาน เช่นคำว่า อุ๊ย เอ๊ะ ว้าย โธ่ อนิจจา อ๋อ เป็นต้น พ่อครับคำอุทานแบ่งเป็นสองชนิดใช่ไหมครับ ใช่จ้าและท็อปรู้หรือเปล่าว่ามีอะไรบ้าง ไม่ค่อยแน่ใจครับ ถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังดีๆนะ คำอุทานแบ่งเป็นสองชนิดดังนี้คำอุทานบอกอาการคำอุทานเสริมบท คำอุทานบอกอาการคือคำอุทานที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกของผู้พูดเวลาเขียนมักนิยมใช้เครื่องหมายอัศเจรีกำกับไว้หลังคำนั้นเช่น ถ้าเราตกใจมักใช้คำอุทานว่าอุ้ย ว้ายแหมตายจริง เมื่อเราเกิดอาการประหลาดใจมักใช้คำอุทานว่าเอ๊ะหือหา เมื่อเราเกิดอาการรับรู้เข้าใจมักใช้คำอุทานว่าเอออ้ออ๋อ ถ้าเรามีความรู้สึกเจ็บปวดมักใช้คำอุทานว่าโอ๊ยโอยอุ๊ย ถ้าเรามีความรู้สึกสงสารเห็นใจมักใช้คำอุทานว่าโธ โถ พุทโธอนิจจา เมื่อเราร้องเรียกมักใช้คำอุทานว่าเฮ้ย เฮ้ นี่ เมื่อเรามีความรู้สึกโล่งใจมักใช้คำอุทานว่า เฮ้อ เฮ้อ เมื่อเรามีความรู้สึกโกรธเคืองมักใช้คำอุทานว่าชิชะ